ที่นี่เราทำออร์แกนิกฟาร์มเราปลูกข้าวปลูกผักนะครับอยู่ในชุมชนออนใต้นี่เป็นสวนที่มีความหลากหลายสร้างมูลค่าเพิ่มของพืชผักที่เราปลูกเองอ่ะโดยเปิดเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวแล้วก็ทำร้านอาหารขึ้นเล็กๆอยู่ในฟาร์มเราเองครับ ชื่อโยนะครับ ภิญโญวิสัยเป็นผู้ก่อตั้งเป็นของที่ออนใต้ฟาร์ม ในชุมชนในนี้มันมันมีความหลากหลายอยู่เราก็เลยพัฒนาโมเดลธุรกิจของออนใต้ฟาร์มขึ้นมาตั้งใจจะทำสวนเกษตรที่เป็นแหล่งเรียนรู้ให้คนจับต้องได้แล้วก็เป็นต้นแบบให้ในชุมชนที่ที่จะเริ่มปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนวิธีการทำเกษตรนะครับมาสู่เกษตรที่ปลอดภัยและก็เป็นเกษตรยั่งยืนเราก็มองท่องเที่ยวเชิงเกษตรเป็นหนึ่งในช่องทาง รายได้พอการท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นการกระจายรายได้ไปในชุมชนได้อีกหลายรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานผ้างานเซรามิกก็เกิดขึ้นมาในชุมชน ปัญหามันมันมีตลอดเลยนะครับก็ ตั้งแต่ในกระบวนการปลูกในเรื่องของความเข้าใจคนสูงสูงวัยที่ที่ที่ไม่เข้าใจว่าเราเราทำอะไรกันอยู่ปัญหาทั่วไปของการทำเกษตรเราใช้องค์ความรู้ที่มีมาจัดการได้ไม่ว่าจะเป็นการจัดการดินน้ำโรคแมลงต่างๆอันนี้ผมคิดว่าทุกคนต้องเจอถ้าทำเกษตรก็ไม่ใช่ปัญหาที่ที่เราจะแก้ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้องค์ความรู้มันหาได้ง่ายมาก โดยเฉพาะโลกอินเทอร์เน็ตก็อาศัยเรียนรู้จาก YouTube จากครูบาอาจารย์ไม่ต้องไปยึดติดว่าคุณจะจบอะไรมาแต่พอมาทำเกษตรมันอยู่ที่ใจล้วนๆเลยแล้วก็เราต้องมีความเพียรมากพอครับ ผมคิดว่าต้องต้องวาง positioning ตัวเองก่อนตอนนี้ต้องตอบคำถามให้ได้ว่าเราจะทำเกษตรเพื่ออะไร หนึ่ง ทำเกษตรเพื่อเป็นแหล่งอาหารให้กับครอบครัว สอง ทำเกษตรเพื่อเพิ่มรายได้จากรายได้หลัก สาม ทำเกษตรเพื่อ เกษตรเชิงท่องเที่ยว สี่ ทำเกษตรเพื่อเกษตรแปรรูปก็ต้องมามาตอบคำถามให้ตัวเองให้ได้ก่อนว่าไอ้สิ่งที่เราจะเริ่มทำเนี่ยเราจะทำเพื่ออะไร เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยมันมันต่างกันดังนั้นถ้าเป้าหมายชัดผมคิดว่าการลงมือทำการเรียนรู้ทำเกษตรไม่ยากครับ แค่เรากล้าที่จะเอาตัวเองออกมาทำอะไรสักอย่างเนี่ยทุกอย่างมันจะ support เราได้หมดแค่ตั้งโจทย์เราให้ชัดว่าเราจะทำเพื่ออะไรแล้วก็เริ่มได้เลย พื้นที่ตรงนี้ก็คือแปลงเกษตรผสมผสาน พื้นที่ประมาณสองงานเป็นเครื่องครัวเป็นหลักเลยเป็นผักพื้นบ้าน ก็จะแบ่งโซนนี้จะเป็นไม้ดอกเริ่มปลูกไม้ดอกเป็นโซนดอกไม้กินได้นะครับ แปลงโซนนี้ก็จะเป็นพืชผักหมุนเวียนนะครับ ก็จะปลูกผักผักผักใบผักที่เราใช้หลักๆมันจะเป็นกะหล่ำปีผักกาดเคล นี่ก็จะหมุนเวียนหมุนเวียนตลอดทั้งปีซึ่งพื้นที่ของเราเนี่ยติดติดแหล่งน้ำมีน้ำแม่ออนแหล่งน้ำที่นี่ค่อนข้างสมบูรณ์ครับแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำที่กักเก็บน้ำไว้ให้เกษตรกรได้ใช้ถึงสองแห่งนะครับ เราทำตลาดเองด้วยแล้วก็ทำตลาดร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่ที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็ไปออกบูธด้วยนะครับ <laughs> ไปออกบูธไปทำการตลาดเองทำความรู้จักกับ Travel Agency ทั้งหลายเพื่อที่จะนำเสนอว่าเราอยู่ตรงนี้นะเรามองในเรื่องของความยั่งยืนตัวเราเองก็อยู่อยู่ได้อย่างยั่งยืนครอบครัวชุมชนก็อยู่ได้อย่างยั่งยืนคือเรามองมองไปว่า มันเป็นธุรกิจที่ที่เราอยู่กับครอบครัว